สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะฮะเรามีเจ้า Toyota KE ครับ70นะครับมานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็นตัวแวนนะนี่สภาพสวยพร้อมใช้เลยครับนะ เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 299,000 บาทนะครับ นี่กับเจ้า Toyota KE คันนี้นะ รายละเอียดก็คิ้วต่างๆรอบคันครบเลยนะครับนะ ฝาปิดไฟหน้าครับแต่งของนอกเลยฮะไฟท้ายก็ US Spec นะครับ นี่ ของแต่งคันนี้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับล้อก็เป็นตัว14 นิ้วนะครับหน้า 7 หลัง 8 ครับ เบาะคนขับก็เป็น TRD แท้นะครับหุ้มผ้าใหม่ครับ เครื่องยนต์เป็น 4 AGE ครับ 16 วาล์วนะ 5 เกียร์ครับ นี่ดูดสด 4 ลิ้นครับของตัว 20 วาล์วนะครับคอยก็ TRD ครับแพหน้า นะ Rack Power ครับของ AE86 นะครับ นี่รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ทำมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับเบรกช่วงล่างนี่ทำมาใหม่หมดแล้วทั้งคันนะครับ ขับดีเลยครับคันนี้สภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับอาจจะมีต้องไปเก็บบ้างนะแต่ไม่เน่าครับคันนี้ เล่มเอกสาร พร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาดครับผม นี่ใครถูกใจยังไงก็ลองติดต่อไปได้นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 299,000 บาทครับย้ำกันอีกที ผู้ใดสนใจครับติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะมีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นเรียบร้อยนะ เพื่อสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่ๆยังไม่ทราบช่องทางการติดต่อนะครับผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับเผื่อเจ้าของขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามลบนะครับเพราะว่าลงรถหลายคันนี่บางครั้งมันตามลำบากครับว่าคันไหนขายแล้วหรือยังไม่ขายถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่ารถคันนั้นขายไปแล้วนะครับเป็นอันเข้าใจกันครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็แนะนำครับให้ไปดูตัวจริงกันด้วยนะครับไปลองขับลองเทสกันดูก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจครับสอบถามเจ้าของรถได้โดยตรงครับไม่ต้องผ่านทางช่องนะครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ ก็หรือว่าใครนี่อยากจะ ขายรถนะครับมีรถเก่าอยากจะปล่อยก็ไป โพสต์ไว้ได้นะครับที่กลุ่ม Garpor Variety นะครับคนรักรถเก่านะครับนะ ไปโพสต์ขายไว้ได้เลยครับแล้วแอดมินว่างๆก็จะไป นำมาช่วยโปรโมทให้ทาง YouTube อีกทีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ นี่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ